อะไรสัก
สวัสดีค่ะทีมงานอุตรดิตถ์24 ชั่วโมงพี่มนต์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องพิมพ์นะคะ
ค่ะวันนี้เราจะพามาชิมอาหารทะเลถ้าพูดถึงอาหารทะเลน้องพิมพ์นึกถึงอะไรบ้างคะ
ก็นึกถึงกุ้งหอยปูปลานะคะที่แบบเอาไปย่างสดๆแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแบบฟินๆไปเลยหรือว่าจะเป็นปูม้านะคะที่เราทานสดๆแบบไข่เยิ้มๆนะคะไม่มีกลิ่นเลยนะคะค่ะ
ค่ะปกติอะถ้าเกิดเราจะทานอาหารทะเลอะเราก็ต้องขับรถไปทานที่ทะเลใช่ไหมคะแต่วันนี้ยังไงอะ
วันนี้ก็คือเราจะยกนะคะทะเลมาไว้ที่นี่เลยนะคะกับสหายค้ากุ้งแล้วก็สหายซีฟู้ดนะคะ
ค่ะไม่ต้องไปไกลแล้วเนาะ
ใช
ค่ะที่สหายซีฟู้ดนะคะเขาก็จะแบ่งเป็น2โซนก็คือสหายซีฟู้ดซึ่งเป็นโซน
่
เป็นร้านอาหารที่พร้อมทานได้เลยแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือสหายค้ากุ้งก็เป็น โซนอาหารสดซึ่งสามารถซื้อไปทำทานที่บ้านได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยเนาะน้องพิมพ์ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศของที่ร้านนะคะ ว่าอาหารเนี่ยสดสะอาดแค่ไหนนะคะบรรยากาศของร้านเป็นยังไงนะคะแล้วก็ไป
โอเค
รู้จักกับพี่ๆเจ้าของร้านนะคะว่า
เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะว่าเขารับมาจากที่ไหนสดแค่ไหนนะคะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
เป็นไงคะที่ร้าน
เป็นไงคะบรรยากาศน่ารีแลกซ์มาก สวยงามค่ะตกแต่งไว้สวยงามมาก
บรรยากาศที่ร้านคือดีมากๆนะคะแสงไฟสว่างนะคะแล้วก็มีฟังเพลงฟังเบาๆนะคะพร้อมอาหารอร่อย
ไปค่ะ
ๆตามมาเลยนะคะ มีลูกค้าอยู่สองโต๊ะนะคะเดี๋ยวเราจะไปถามดูพี่ๆเขาว่าที่รู้จักอาหารที่นี่ได้ยังไงนะคะ